นักท่องเที่ยวและหลายคนที่เห็นประตูไชก็คงมีคำถามว่า ประตูไชนี้สร้างขึ้นมาเพื่อหยัง และเป็นหยังคือบ่ทาสี คือปล่อยให้เห็นเนื้อปูนแบบนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาเบิ่งความเป็นมาของประตูไชนำกัน สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle มื้อนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักเกี่ยวกับประตูไชหรือว่าอนุสาวรีย์ ประตูไชตั้งอยู่จุดใจกลางของนครหลวงเวียงจันทน์ และในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาหลายคนก็อาจจะเห็นนำกันแล้วว่า ประตูไชได้มีการเปิดให้ขึ้นเยี่ยมชมทางด้านเทิงอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่ว่าประตูไชนี้ปิดปรับปรุงมาก็ถือว่าดนพอสมควร แต่บางคนก็อาจจะบ่ฮู้ว่าประตูไชนี้เกิดขึ้นมาแนวใด และก่อสร้างมาเพื่อหยัง มีมูลค่าการก่อสร้างเท่าใด เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปไขข้อข้องใจนำกัน ประตูไชหรือว่าหลายคนมักจะเอิ้นว่าอนุสาวรีย์ ตั้งอยู่ถนนล้านช้าง เมืองจันทบุรี นครหลวงเวียงจันทน์ และได้ก่อสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้าง สิบเอ็ด ปี มีงบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ หกสิบสาม ล้านกีบ ออกแบบและก่อสร้างโดยท่านพันโทธรรม ไชยสิทธิเสนา และนายช่างจันมี ซึ่งเป็นนายช่างที่มีความสามารถชำนิชำนาญในสมัยนั้น สร้างด้วยปูนซีมังที่อเมริกาจะนำออกไปสร้างสนามบิน ซึ่งการก่อสร้างประตูไชนี้แม่นสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่การประกาศเอกราชของสปป.ลาว ออกจากแอกปกครองของพวกล่าเมืองขึ้นฝรั่ง และเป็นอนุสรณ์ให้แก่ทหารที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สอง และสงครามลาวกับจักรพรรดิฝรั่งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ประตูไชได้ถูกสร้างขึ้นตามเลขตำราอันมงคลของชาวพุทธคือเลขสาม เจ็ด เก้า รูปทรงทางด้านเทิงของประตูไชแม่นมีรูปทรงคล้ายคือปราสาททัศมลานที่อยู่ประเทศอินเดีย และทางด้านในถูกประดับด้วยศิลปะลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของคนลาวที่มีสีสันงดงาม รวมทั้งรูปปั้นนางกินนารี การก่อสร้างเมื่อมาฮอดปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ได้ยุติการก่อสร้างลงชั่วคราว เนื่องจากคณะรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรในสมัยเจ้าชายสมสนิทที่เป็นนายกรัฐมนตรี และนายพลภูมิ นอสวรรค์ รัฐมนตรีป้องกันประเทศ ได้ขึ้นไปประชุมอยู่ที่นครหลวงพระบาง เกี่ยวกับการปรึกษาหารือการถวายพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์ ซึ่งได้สวรรคตในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และต่อมาได้เฮ็ดให้นายพลกองแลหรือร้อยเอกกองแลในสมัยนั้นทำการรัฐประหารยึดครองนครหลวงเวียงจันทน์ในวันที่ เก้า เดือนสิงหา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ให้เกิดสงครามกลางเมืองในลาว นำความเสียหายมาสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชน มีประชาชนล้มตายหลายกว่า ห้าร้อย คน และบาดเจ็บอีกจำนวนหลาย ย้อนการญาติชิงอำนาจของบรรดานักการเมืองพวกเจ้าพวกจอมที่เป็นต้นเหตุการชักจูงต่างชาติเข้ามาพัวพันและนำสู่การทิ่มระเบิดเผาผลาญหวังจะดับเผ่าพันธุ์เดียวกัน เพียงเพราะอยากมีอำนาจในกำมือ และหลังจากรัฐประหารในครั้งนั้นตกมาปีคศหนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบสอง ประตูไซก็ได้มีการสืบต่อการก่อสร้างเป็นระยะที่สอง จนมาฮอดปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แม่นได้ก่อสร้างสำเร็จ และโครงสร้างของประตูไซมีความกว้างด้านละ ยี่สิบสี่ เมตร และมีลวงสูง สี่สิบเก้า เมตร มีลวงกว้างของประตูทางเข้าแต่ละด้าน แปด เมตร และด้านในประตูไซมี เจ็ด ชั้น มีขั้นไดทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้น ด้วยความสูง สี่สิบเก้า เมตร ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่เที่ยวชมในปัจจุบัน จึงสามารถขึ้นไปสู่ชั้นสูงสุดเพื่อชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามของตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ และบริเวณทางด้านลุ่มก็เป็นเดินกว้าง ประกอบไปด้วยอ่างน้ำพุ ดอกไฟสี พร้อมทั้งมีจุดขายน้ำและอาหาร และยังมีเครื่องของหัตถกรรมเพื่อซื้อไปเป็นของที่ระลึกได้ ด้วยเหตุนี้เองประตูไซจึงเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของนครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งประตูไซในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกอันหนึ่งของประเทศลาว นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศลาว ต้องได้มาถ่ายรูปคู่กับประตูไซเพื่อยั่งยืนว่าตนเองได้มาประเทศลาวแล้ว โดยประตูไซนั้นจะเปิดให้บริการตั้งแต่ตอนเช้าเวลา แปดโมงศูนย์ศูนย์ หาเวลา หกโมงศูนย์ศูนย์ ในตอนแลง และค่าเยี่ยมชมของประตูไซนั้นสำหรับคนลาว ห้าพัน กีบต่อหนึ่งคน และสำหรับชาวต่างชาติแม่น สามสิบพัน กีบต่อหนึ่งคนเนาะท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย และสำหรับท่านใดที่ว่าอยากให้เฮาเฮ็ดหัวข้อหยังก็สามารถคอมเมนต์ได้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮา และสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเฮาอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเฮามีประโยชน์หรือว่ามีสาระ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เฮามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม